สวัสดีครับโยอีสานโซกลาววันนี้มา ยามบ่วงครับ เนี่ยน้องเขามาดักไว้ตอนเย็น ไม่ได้ถ่ายคลิปครับ เบ็ดแบตั
คร บ อ่าครับผม มันมาเด้อ
ครับ ดักไว้ตอนเย็นเนี่ย บงสิ่งเธอ เนี่ยรอยหนูมันกัดเนี่ยครับ ข้าวเต็มเลยเนี่ย นี่ไล่แตะบ่วงเลยครับไป
ครับ
นี่ครับ ตัวเล็กแอกมันครับเนี่ยโอ้อยู่ในท่อเลยครับ แต่ไม่ถูกบ่วง <laughs> มันอยู่ไปอยู่อะไรอยู่ในนั้น ไปเลยไปแล้วนู่น
อืม
ตกน้ำ
ไก่อะยะอยู่ยะหัวไอ้อะลิงไปบงไอ้ไส้อะนู่น
เนี่ยเหรอ โอ้ย
โอ้
อะไรเนี่ยตัวเล็กแห้งมันเอ้า
ใหญ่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 
นี่
เนี่ย
มาแล้วครับมาแล้วครับ
อ๋อ นี่จะให้
จัดการ ดักไว้ที่เดิมอีกนี่นี่ดักตรงนี้
อ๋อ
ไหนโชว์หน่อยสิใส่ถุงเลยพกถุงมาด้วยครับ <laughs> ไต่หนูใส่บ่วงหนูพกถุงมาด้วย นี่ไม่ถูกครับ นี่ไม่ถูกไป ครับ ไม่ยามบ่วง มาไม่ทันน้องเขาครับ นี่ครับ นี่ครับตัวใหญ่เลยครับเนี่ย โอ้ หนูพุกตัวหนึ่ง เนี่ยหนูทองขาว เออหามโป่งเลยนี่ไป ครับ เนี่ยหามโป่ง แต่ตัวผู้ตัวหนึ่ง ครับมัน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 ครับ นี่ครับมาไม่ทันน้องเขา <laughs> มาดูนะครับมากลับบ้านนะครับ กดไลค์กดแชร์หน่อยด้วยครับ กลับบ้าน